เอามาเบิ่งแปลงผัก ในกล่องโฟมเด้อพี่น้องเด้อ หน้าหนาวแล้วเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว พามาปลูกผักในกล่องโฟมเด้อครับเด้อ อันนี้แปลง แปลงหอมแบงนะครับเด้อข้างๆก็จะเป็น อ่าพริก ผักชีผักชีไทยกับผักชีลาวเด้อครับเด้อแบ่งกันลักษณะนี้ครับ อันนี้ก็ ปลูก ผักนะครับเนี่ยอันนี้ผักสะระแหน่นะครับเด้อกับผัก หอมเปรย์นะครับสะระแหน่กับหอมเปรย์ นะครับเด้ออันนี้ กำลังหวานนะครับนี่เด้อ ถา ถามันขึ้นอยู่เด้อครับเด้อผักตั้งโอ นี่วิธีการเฮ็ดเด้อครับผมเอา หล่อยางนะครับเนี่ยมาห้อง นะครับก็จะมีเหล็ก เหล็กเก่านะครับอันนี้เหล็กเก่าๆเนี่ยผมเอามาห้องไว้ ห้องไว้ใส่กับหล่อยางนะครับเด้อ เวลาเขาตัดหญ้ามันยัง คือเอิ่นว่ามัน มันมันมันจังไอ้กล่องโฟมมันจังบ่แตกคันเอาแนวอื่นห้องมันมันสิแตก ครับผมก็เลยห้องสิห้องสองสั้นฝั่งนี้สองสั้น ฝั่งนี้สั้นเดียว แนวนี้นะครับเด้อ เฮ็ดง่ายๆนะครับเด้อราคาถูกๆกล่องโฟมกะกล่องละสิบบาทคือเก่า ดินเท่ากับเอาดินหลังบ้านพุ่นละมาใส่ดินที่มันไหลมาจากภูเขาพุ่นอะหน้าดินมันไหลลงมาตามร่องน้ำเขาก็ไปเอามาใส่ ครับล้อยางกะเส้นละสิบบาทนะครับฝั่งนี้ สี่เส้นนะครับสี่สิบบาทนะครับกล่องโฟม หกกล่องกล่องละสิบบาท ร้อยหนึ่ง ฝั่งนี้เอาสูงจักหน่อยนะครับเด้อผู้ใดมัก มักสูงมักเตี้ยนะครับเด้อผู้ใดมักสูงกะใส่สองเส้นจังซี่ ยางกะสิบสองเส้น นะครับร้อยยี่สิบบาท กล่องโฟมกะ สิบกล่องร้อยหนึ่ง สองร้อยกว่าบาทนะครับเด้อได้แปลงผักงามๆแบบนี้นะครับดินเขาก็บ่ได้ซื้อดอกไปเอาหลังบ้านพุ่นละ เฮ็ดไว้อยู่ไว้กินนะครับเด้อหม่องนี้ ก็สิไว้ถ้าปลูก ว่าสิปลูกผักบุ้งนะครับแนวเฮาใส่ดูๆครับ พวกใบกะเพราใบบัก โหระพาผักอีตูหมู่นี่ต้องไปปลูกหม่องใหม่นะครับเด้อมันมันมันสูงมันสูงมันต้องปลูกลงกระถาง กระถางกับกระถางรอยางนะครับแต่อย่ามาปลูกแนวสิมัน มันต้นใหญ่โพดมันงำมูต้องเอาผักที่ว่าเตี้ยๆแน่จังซี่นะครับเด้อเนี่ยผักตั้งโอผักบุ้งผักสะระแหน่ ผักหอมเป ต้นหอมผัก ซี่ลาว นะครับจังซี่เฮ็ดแนวนี้นะครับเด้อผักที่เฮาใส่ ในเครื่องต้มยำ ในเครื่องแกงอ่อมที่มัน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 บ่สูงแห้งเฮาก็มาปลูกใส่ในนี้ได้ ผู้ใดอยากได้สูตรอยากได้เทคนิคอยากได้วิธีการหรือไปดัดแปลง ก็ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้อง นี่ละเฮ็ดง่ายๆแนวนี้ละอย่าไปเฮ็ดให้มันยาก ลงทุนบ่กี่บาท แนวนี้นะครับเด้อกล่องโฟมกะ ชกละสิบบาท อันนี้สั้นเดียว สั้นเดียวอันนี้สองสั้น ฟังพี่สองสั้น ผู้ใดมักเตี้ยก็สั้นเดียวนี่ ผู้ใดมักสูงก็สองสั้น ก็ดีหลายอย่างนะครับเด้อดูแลง่ายนะครับหญ้าดูแลหญ้าง่ายข้างล่างก็ดูแลง่ายนะครับเด้อพื้นที่ข้างล่างก็บ่ได้เสียไปนํนะครับเด้อเอาเป็น เอาล้อยางมาดันไว้นะครับตัดหญ้าจังไดหญ้าก็บ่ขึ้นนะครับเพราะว่ามัน มันมันบ่มีแดดหญ้ามันก็บ่ขึ้นนะครับเด้อน้ำมันไหลซึมลงข้างล่างมันก็เป็นธรรมดาปกตินะครับ หญ้าที่มัน ขึ้นข้างๆเขาก็เอาเครื่องตัดหญ้าฟันเอารถนะครับไม่ยากนะครับดูแลทั้งเทิงก็ดูแลง่าย นะครับนี่แปลงนี่กำลังหอมหอมกำลังเกิดนะครับนี่ หอมกำลังเกิดนะครับเวลาเขาขันเขาว่างพื้นนี่ตัดหญ้านี่เรียบร้อยเด้กองนี่ถือเอ็นตัดหญ้าเนี่ย ขาดเบิดนะครับ อย่าเอาไปว่างไว้ในพื้นนะ ว่างไว้พื้นนี่เอ็นตัดหญ้าขาดเบิดนะหญ้าที่มันขึ้นเขาก็ดกเอา เอามือดึงดึงดึงออกเอาซ้ำนี่กินบ่เบิดเหรอครับเนี่ย ปลูกหอมไว้ซ้ำเนี่ยกินบ่เบิด บำรุงเท่าไรก็ยังยังปุ๋ยคือเก่าเพราะว่าเขาบำรุงอยู่อยู่ในกองโฟมนะครับเด้อ ในเบื้องด้านข้างด้านข้างผมก็เพาะ ต้นมะฮุ่งไว้น้ำนี่นี่ ไปจะปลูกแท่นต้นไม้ ไปจะปลูกแท่นต้นต้นเก่านะครับนี่อันนี้มะฮุ่งกำลังเพาะไม้นะครับมะฮุ่งพันธุ์ดี ต้นใดมันแสบต้นใดมันกรอบเขาก็เอาเม็ดมันมาเพาะไว้ นะครับต้นใดมันบ่แสบเขาก็จะไปหาเพาะมัน ต้นหน่วยใหญ่หน่วยงามก็สร้างมันบ่แสบ มันหยาบมันเหนียวก็จะไปหาเพาะมันเอาแต่หน่วยมันบ่งามก็สร้างมันว่าแต่มันกรอบตำแล้วมันแสบนะครับเด้อ ฝากพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อไผอยากเฮ็ดแปลงผักเด้อครับในช่วงหน้าหนาว มีพื้นที่น้อยๆนะครับสามารถไปเลียนแบบไปดัดแปลงได้เด้อครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับจากผู้กองทำเกษตรครับสวัสดีครับ